เองไม่อยากรีบซ้อมมีรายการรีบต่อยเสร็จไปหาเมียวะ
อยากครับ
<laughs> นี่มันเหมือนมันไม่อยากกลับไปหาเมียวะอยากกลับไหม <laughs> อยากกลับไปหาเมียไหมสมมติว่า อยากไหมคิดถึงเมียไหมอ้าวระหว่างเมียกับลูกคิดถึงใครมากกว่ากัน
คิดถึงลูก
เมียนี่บ่นมากเนาะ
ครับ
นะครับเลย <laughs> เออเมียบังคับเยอะไหมไทย
เยอะอยู่ครับ
นะเวลาเองเขาชี้หน้าปุ๊บเองเงียบจิ๊บเลยใช่ไหม
เงียบเลยครับ
เลยหยุดคือหยุด
หยุดเลยครับ
โอ้ย เออแบบว่าถ้าไปกินสมมติว่าไปกินเหล้ากับเพื่อนนี่ถ้ารู้นี่โดนเลยป่ะ
โดนเลยครับ
เคยเอาพูดจริงนี่เคยโดนตีไหม
เคยครับ
ตีนะ
เคยโดนตีบวมข้างหนึ่งตาบวมข้างหนึ่ง
โอ้โห เอาเอาอะไรตีไม้ป่ะ
ต่อยนี่แหละครับ
โอ้กับปั้นนี่นะ
ใช่ครับ
โอ้โห เองไม่หลบเลยตัวห้ามหลบ
หลบ หลบไม่ทันก็แบบเหมือนว่าแบบ
อืม
รอรอให้ผมเข้าห้องแล้วก็ปิดไฟแล้วก็ต่อยผมเลย
ปากเลยนะ
ใช่ครับ
ร้องไม่ร้องให้ไหม
ไม่ร้องครับ
เหรอตื่นเช้ามาหน้าบวมเลย
หน้าบวมข้างหนึ่งครับ
โอ้แล้วเคยโดนอะไรอีกไหมจะจ่าเนี่ยเคยไหม
เคยโดนก้านคอครับ
เมียเตะนะ
ครับ
โอ้โห เอาไม่คิดแต่ว่าเออไอเรื่องด่าเนี่ยคงประจำคงเป็นประจำแล้วไอเรื่องด่าเนี่ย
ใช่ครับ
อืม ไอที่จะจ่าเนี่ยเคยถือบ่อยไหมหลายครั้งอยู่เบ้าตาแล้วก็เตะก้านคอ
บ่อยหลายครั้งอยู่ครับ
ไอเรื่องหยุมหัวกับตบนี่คงธรรมดา
ใช่ครับ
บ่อยเลยละไอพวกนี้
ครับ
โอ้ย ทำไมเองกลัวหรือยังไงหรือแบบ กลัวไหม
ไม่ได้กลัวครับแต่ไม่อยากทำผู้หญิงครับ
โอ้โห ไม่ได้กลัวเมียแต่ไม่อยากทำ
ครับ ครับ
ว่าเดี๋ยวมันจะทะเลาะกันอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ครับ
ยอมเขาดีกว่า
ใช่ครับยอมดีกว่า
เฮ้ย แต่เองอย่าไปเป็นแบบนั้นลูกผู้ชายคนเราอย่าให้เขาข่มเหงดิรู้ป่ะเนี่ย
ครับ
คนเรามันต้องมีศักดิ์ศรี
ครับ
พ่อกับแม่เราโน่นค่อยหน้าค่อยค่อยยอม
ครับ
เมียนี่เพิ่งมารู้กันตอนโตมึงรู้เรื่องปะเนี่ย
ครับ รู้ครับ
จะปล่อยเขาตบเขาตีมึงทำไมเนี่ยมึงอย่าให้เป็นแบบนั้น แค่ด่าอย่าให้ด่ามึงชี้หน้าเลยมึงอย่าให้เขาบังคับรู้ป่ะ
ครับ
ต่อไปต้องเป็นแบบใหม่
ครับผม
มันชี้หน้ามาชี้ตอบรู้ป่ะ
ครับ
มันด่ามาด่าตอบ
ครับ
มันต้องเป็นแบบนั้นดีวะลูกผู้ชายรู้ป่ะ
รู้ครับ
อ่ะแล้วมองหน้ากูอีก <laughs> โอ้ยนะต่อไปจะไม่กลัวเมียนะ
ครับไม่กลัวครับ
เออเอาผมจะไม่กลัวเมียครับพูดชี้หน้าเลย
ผมจะไม่กลัวเมียครับผม
เอาเขาชื่ออะไรพูดชื่อด้วยเลย เอาพูดชื่อเขาอ่า
ผมจะไม่กลัวครับผมชื่อปลาครับ
อ่าป้าเราจะไม่กลัวเธอต่อไปนี้พูดเข้มแข็ง
ปลาเราจะไม่กลัวเธอต่อไปนี้
มาเนี่ยแต่เลยไม่ใช่ละมึงไม่ใช่ละ ป้าเอ้ยกูจะไม่กลัวมึง
ปลาเอ้ยกูจะไม่กลัวมึง
ชี้หน้าด้วยชี้หน้าด้วย
กูจะไม่กลัวมึงต่อไป
<laughs> มึงพูดเองนะ มึงพูดเองนะ ห้ามข่มเหงกู ชี้หน้าด้วย
ห้ามขู่กูห้ามข่มเหงกูต่อไป
เออห้ามขึ้นเสียง
ห้ามขึ้นเสียงเจอกูแน่
เดี๋ยวมึงจะโดน
เดี๋ยวมึงจะโดน
เฮ้ย
เฮ้ย
พอทำมัน